ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Let's Go Story นะครับ ช่องเดิมของเราก็ยังเป็นช่อง Rc100 เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็มากับเจ้า Rc100 สีเหลืองคันนี้นะฮะปกติเราจะขับสีเขียวใช่ไหมแต่วันนี้เรามากับสีเหลืองตอนนี้ก็เป็นอากาศยามเย็นนะฮะก็แสงกำลังจะ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะถือว่าเป็นบรรยากาศยามเย็นที่น่าขับรถเล่นเลยทีเดียว ก็ วันนี้เราก็จะขับรถเล่นกันนะก็ไม่มีอะไรมากแต่ก็ อยากจะมาพูดกับเพื่อนๆในคลิปว่าช่วงนี้ก็เราก็จะลงคลิปน้อยหน่อยนะเพราะยังไม่มีเวลาว่าง ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูคลิปรถอะไรก็เม้นบอกกันใต้ล่างกันนะฮะว่าอยากจะดูคลิปรถอะไรถ้าหามาได้ก็จะไปหามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับดูเฮ้ยไม่ใช่ ไปหามารีวิวให้ผู้ชมได้รับดู พูดผิดหรือเปล่า ไปหามารีวิวให้ผู้ชมได้ดูต้องอย่างนี้ แหม ไม่ได้ลงคลิปนานนะฮะการบรรยายในคลิปก็จะรั่วๆหน่อย ตอนนี้ก็เป็นกล้อง GoPro 7 Black นะครับที่เป็นกล้องในการถ่ายนะฮะแล้วก็เราได้ วัด GPS ไปด้วยนะฮะ จะเห็นได้ว่านะฮะใน GPS แค่ 60 กว่าๆเองแต่ว่าหน้าไมล์ของรถ Rc100 ไป 80 กว่าแล้วนะฮะ ก็ เป็นไปได้ว่า GPS ของ GoPro นั้นแข็งเกินไปนะ ก็ขับรถกันเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีโปรเจกต์นะฮะ Rc100 วางเครื่อง 125 นะครับเป็นเครื่องเวฟนะฮะ ก็กำลังหาเครื่องเวฟอยู่ก็ยังหาเครื่องเวฟไม่ได้นะฮะ ใครที่อยู่ ในที่ต่างๆนะครับมีไอเดียว่าอยากจะวางเครื่องอะไรได้สวยงามนะครับสำหรับ Rc100 เม้นบอกได้นะฮะแต่ที่ผมมองไว้ก็จะวางเครื่อง 125 ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีเครื่องอะไรที่วางบน Rc100 แล้ว ใช้งานได้ดีก็เม้นบอกใต้ล่างกันนะครับผมจะเอาไปลองทำดูนะถ้ามีโอกาสนะ ทางตรงนี้ก็จะทางไม่ค่อยดีนะฮะช่วงล่างใครไม่ดีอย่าขี่ผ่านโดยเด็ดขาดนะฮะ ถ้าผู้หญิงท้องมาขี่เส้นทางตรงนี้ก็แท้งได้เลยทีเดียว เสียงท่อก็จะแบบแป่นๆหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นเสียงท่อตีนะฮะ ท่อสูตรโดยเฉพาะเป็นท่อเลสก็เสียงจะ ดังหน่อย ก็ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปคันนี้ไปนะครับลูกคลิปคันนี้ขอแก้ไขนะฮะ ลูกคันนี้เป็นลูก 57 มิลนะฮะ ก็ แยงไอเดียเสียเรียบร้อยแล้วคาบูยังเป็นคาบูเดิมนะฮะ แต่รถคันนี้ต้องเอาไป คว้านลูกใหม่นะฮะเพราะว่า ตอนทำเสร็จใหม่ๆนะฮะเราไม่ได้ไป run-in นะครับเราไปออกทริปเลยก็ทำให้ลูกรถคันนี้ได้ติดไปแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วแต่อย่างว่าครับรถ RC นะฮะต่อให้ลูกติดแค่ไหนก็สตาร์ทขี่ต่อไปได้ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ มันก็ยังอัดได้นะฮะอัดวิ่ง100กว่าได้นะครับ110ได้อยู่แต่ถ้าอัดกระชากรถมันก็จะเกิดอาการดับกลางอากาศก็ ต้องไปคว้านนะครับเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ถ้าต่อไปน่าจะทำเป็นลูกไม่58ก็59เลยฮะหรือไม่ก็ถ้าอยากทำเดิมสงสัยต้องหาเสื้อฝาเดิมมาฮะแล้วก็ทำลูกเดิม standard แต่สเต็ปลูก57มิลนี่ก็ขี่มันนะฮะขี่ไปตบเกียร์ไปก็หน้าลอยเลยนะฮะ ก็ถ้าคลัตช์ใครดีๆหน่อยก็รับรองหน้าลอย อันนี้ผมก็ขับช้าๆนะไม่ได้ขับกระชากอะไร ก็ส่วนสเตอร์หลังของเราก็จะเป็นสเตอร์เบอร์32นะฮะก็ประมาณนี้ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาขี่รถเล่นแล้วก็มาพูดอะไรในคลิปนิดหน่อยนะครับ ก็มาทักทายเพื่อนๆแล้วกันหลังจากที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอฝากคลิปนี้ไว้ในใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Let's Go Story นะครับ ก็เพื่อนๆอยากจะดูอะไรอย่าลืมเม้นใต้คลิปนะฮะเป็นกำลังใจอยู่ด้วยกันนานๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย